พอเราพูดถึงหนังสือพิมพ์หรือว่า Newsletter เนี่ยเราจะมักจะคิดถึงคำว่า content ถูกไหมครับ content ดีคุณก็จะขายได้ อันนั้นก็อาจจะถูก แต่สำหรับ AGORA เนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียว เวลาจะขายอะไรต้องการขายปังๆแล้วกันคุณต้องขายไอเดียที่มันใหญ่มากพอ
อืม
โมเดลเขาคือง่ายๆอย่างนี้เลยหนึ่ง billion
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขี้เกียจไหม
ขี้เกียจครับ
ครับไปเราปิดรายการกันเลย
ครับขอบคุณครับ
ผม มัตสึโอะครับ
ผมคอนซิเยครับ
อ้าวแล้ววันนี้แอดมินอลิสเขาไปไหนล่ะครับเนี่ย
นั่งอยู่นะ
เขาไปทำอะไรตรงนั้นครับ
เขาน่าจะเป็นงานโปรดของเขาครับ
อ๋อเป็นไง
ควบคุมอะไรอย่างนี้ production
เอ่อ control
ครับ
วันนี้เขาจะไปลอง control ดูใน อี พี นี้นะครับ ก็จะเหลือเราอยู่สองคน
ใช่ครับ ครับ
สองชายหนุ่มเป็นโอตาคุหนึ่งคนกับลุงชอบเกียร์หนอนอีกคนหนึ่งครับ
โอ้โห
<laughs> เห็นพี่ก๊วงบอกว่าจะมาเล่าเรื่องขายหนังสือพิมพ์ได้เป็นล้าน
ใช่ครับ
เขาทำกันยังไงครับ ขายหนังสือพิมพ์ได้เป็นล้านเนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ย
ถ้าเคยฟัง อี พี ก่อนหน้านี้กันเนาะไอ้หนังสือพิมพ์ของเรามันก็ Newsletter ถูกไหมครับ
Newsletter
เออใคร
สำหรับ
ใครยังไม่ได้ใครยังไม่เคยฟังนะ
ไม่เคยฟัง
หนังสือพิมพ์ในยุคดิจิตอลอ่ะก็
เรื่อง Newsletter อี พี ที่แล้ว
มุม มุมนี้
อ่า
เออกดเข้าไปดูกันได้นะครับ จะได้เข้าใจคอนเซปต์ของคำว่าหนังสือพิมพ์ในยุคดิจิตอลก่อน
อ่า
คงมาคุยกันเรื่องหนังสือพิมพ์ที่แบบทำเงินกันได้แบบเป็นล้าน
ล้านนี่คือล้านบาท
ล้านดอลสิครับ
โอ้โหสุดยอด
ล้านบาทเราไม่สนนะครับ คือคือมันเป็นอย่างนี้ครับไอ้เรื่อง Newsletter อะไรมันเป็นเรื่องที่แบบหนังสือพิมพ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่โบราณมาก คือเมืองนอกก็ทำกันมา แล้วก็แบบกระแสก็แบบคือไม่ได้เป็นอะไรที่ฮิตหรือนิยมกันแบบสักพักเลย คือเงียบมานาน
เงียบมานาน
ใช่ครับ คือเรื่องของเรื่องมันมีว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีสมัยนั้นเนี่ยเป็น
ครับ
Twitter ใช่ไหมมันมีคนหนึ่งทวีตทวีตโพสต์หนึ่งแล้วแบบคนแบบรีทวีตกันเยอะมาก
อ่า ครับ
นะครับ สิ่งที่เขาทวีตเนี่ยเอ่อเขาทวีตว่าเนี่ยเขาไปเห็นตัวเลขการเงินของบริษัทบริษัทหนึ่งนะที่ทำธุรกิจ
อ่า
Newsletter
อืม
นะแต่แบบทำรายได้แบบโหดอะโหดโหดโหดยังไงก็ ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านเหรียญ
ต่อปี
ต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์ครับ
โอ้โห
แล้วคนนี้เหมือนเหมือนเป็นคนที่แบบไปทำเกี่ยวกับเรื่อง financial แล้วไปเห็น financial ของบริษัทนี้
อืม
เลยเอามาโพสต์ มันทำให้ตอนนั้นเป็นการปลุกกระแส
<coughs>
Newsletter ขึ้นมาอีกครั้งเออทีนี้ผมพูดถึงยอดรวมก่อนที่แบบบริษัทนี้นะเขาทำได้แล้วแบบคนเนี้ยไปเห็นแล้วเอามาทวีตอ่ะจริงๆมันมีปีหนึ่งที่เขาทำได้ครับหนึ่ง
ครับ
billion ยู เอส
ศูนย์กี่ตัวครับเนี่ย
กี่ตัวว่าไม่เคยนับเลย
เยอะมากนะครับ
นับเป็นเงินไทยเท่าไหร่
สามสิบห้า สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทเนาะ
ใช่ครับหนึ่ง million นี่คือหนึ่งหมื่นล้านดอลเนาะก็ต้องสามหมื่นอุ้ยสามแสนห้าหมื่นล้านบาทสิครับ
ใช่ โอ้ผมว่าสามหมื่น สามหมื่นห้าพันล้านบาทก็โหดแล้วนะถ้าสามแสนนี่ก็แบบเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวไปคำนวณกันเองนะ
เออ ครับก็ตัวเลขมันเยอะครับ
เลขศูนย์อ่ะไปนับกันเองเออเอาเป็นว่าเนี่ยตอนนั้นน่ะมันทำให้แบบกระแส Newsletter มันกลับมาแล้วไอ้บริษัทที่ว่าเนี่ยจริงๆเราเคยเล่าไปใน อี พี ที่ผ่านมาละมันชื่อว่า AGORA นี่แหละคือต้นแบบที่ทำให้หลังจากปี สองพันยี่สิบ คนกลับมาโฟกัสเรื่อง Newsletter กันอีกครั้ง
Newsletter อืมอืม
อย่างคราวแล้วเราพูดถึง Morning Brew
อ่า
นะแล้วก็ Milk Road
อ่า
พวกนี้จริงๆก็ก็คือล้วนแต่ได้รับแรงบันดาลใจนะจาก AGORA และ อี พี ที่แล้วครับก็เราเห็นว่าแบบมี feedback ที่แบบมีคนสนใจถึงแม้จะไม่เยอะแต่มีคนสนใจเกี่ยวกับ
อ่า
Newsletter
อืม
วันนี้ก็เลยอยากลองมาเล่าเคสของ AGORA ว่าเขาใช้โมเดลอะไรในการทำเงิน
ครับ
ทำไมแม่งขายได้ขนาดนั้นวะรายได้
อืมขอถามคำถามแรกเลย
ครับ
ตกลงเนี่ยไอ้ AGORA มันทำอะไรครับ
AGORA ถ้าตอบแบบมีหลักการเลยนะครับ AGORA เนี่ยทำหลายอย่างครับเขาไม่ได้มีแค่
ทำหลายอย่าง
Newsletter เขามีหลายธุรกิจเป็นเป็น AGORA เป็นกลุ่มของเขานะครับแต่ว่ามันจะมีธุรกิจย่อยตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น
อืม
AGORA Financial
อ่า
อันนี้คือดูแล part ของ Newsletter นะครับแล้วก็เป็นส่วนที่รับผิดชอบในรายได้ที่เล่าไปให้ฟังเมื่อสักครู่
อ่าแล้วรายได้เขามายังไงครับเขามีวิธีการสร้างรายได้ยังไงครับรายได้เขาถึงไปได้ถึงตรงนั้นเนี่ย
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับแต่ว่าถ้าผมรู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมก็คง
ผมก็ต้องทำอ่าแล้วแล้วแล้วที่ที่มีข้อมูลมาครับพอจะหาข้อมูลได้
ทำเหมือนเขา เออ เอาอ่ะ เอาเป็นว่าที่ไปแกะรอย
อ่า
นะมาแล้วกันนะครับ
ครับ
เราก็พอจะเห็นแล้วว่า ดี เอ็น เอ ของ AGORA เขาเป็นยังไงรูปแบบการทำธุรกิจของเขาเป็นยังไงซึ่งเราจะพบว่ามันแตกต่างจากเจ้าอื่นที่เขาทำทำ
อืม
Newsletter เนี่ยมากพอเราพูดถึงหนังสือพิมพ์หรือว่า Newsletter เนี่ยเราจะมักจะคิดถึงคำว่าคอนเทนต์ถูกไหมครับคอนเทนต์ดีคุณก็จะขายได้อันนั้นก็อาจจะถูกแต่สำหรับ AGORA เนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวเพราะว่า AGORA ใช้โมเดลอื่นครับอย่างแรกเลยที่ AGORA เนี่ยใช้ครับก็คือทักษะในการทำ direct response คำว่า direct response เนี่ยคือต้องต้องบอกกันว่าสำหรับ AGORA แล้วครับสำคัญมากถึงขนาดที่ว่าเขามีเหมือนเป็น Bible เป็นเรียกว่าเป็นหนังสือเป็นคู่มือแล้วกันหนึ่งเล่มที่พนักงานทุกคนที่เข้ามาทำงานใน AGORA Financial เนี่ย
อ่าอารมณ์เหมือน
ต้องอ่าน
ชีตชีต
cheat sheet ที่น่าสนใจคือไอ้หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาพอใช้ไปได้เป็นสิบปีนะเขาเอามาขายด้วยนะครับถ้าใครอยากรู้อ่ะลองไป search ได้มันจะมีชื่อว่า Agora's Black Books หนังสือสีดำในหนังสือเล่มนี้ครับมันจะพูดเรื่อง direct response แบบ
ครับ
แบบแทบจะทั้งเล่มนั่นหมายความว่า ดี เอ็น เอ นะครับยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยนะว่าส่วนประกอบแรกอันนี้เนี่ยของ AGORA เนี่ยความสำเร็จของ AGORA เนี่ยส่วนประกอบแรกคือ ดี เอ็น เอ ที่เป็น direct response ของเขาพนักงานทุกคนต้องมีส่วนที่สอง strategist นี่คือสิ่งที่เขามีครับ strategist ก็อารมณ์ประมาณว่าคนที่ดูแลเรื่องกลยุทธ์อันนี้ต้องบอกว่าแบบเขาไปได้คนที่แบบเก่งมากมาครับ อย่างคนที่ชื่อว่า Mark Ford จริงๆคนเนี้ยคือน่าสนใจมาก ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าเขาแบบเอ่อเป็นส่วนสำคัญใน AGORA แต่ผมเคยไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า
อืม ครับ
Great Lead Great ที่แปลว่าที่สุดนะ Lead ที่แปลว่าผู้นำอะไรอย่างเงี้ย
Great Lead อา ๆ อา
เออแต่จริงๆหนังสือเล่มนั้นจะสอนเรื่องการเขียนเรื่อง copywriting พอไปได้รู้ว่า Mark Ford เนี่ยทำให้ AGORA เนี่ยผมก็ไม่แปลกใจเลยครับ เพราะว่า Mark Ford เป็นคนที่แบบมี ดี เอ็น เอ ของ direct response อยู่แบบเต็มสายเลือดอะ
อืม
เขียนโคตรเก่งแล้วก็คิดโคตรเก่ง
ครับ
แล้วคนเนี้ยเป็นคนวางกลยุทธ์ในการเติบโตให้กับ
อืม
AGORA เขาเป็นหนึ่งในผู้ที่ทำให้ AGORA มีวันนี้ ส่วนประกอบที่ สาม ที่มีผลต่อความสำเร็จของ AGORA Financial ครับ Editor Editor หรือว่าคนที่เขียนคอนเทนต์
ครับอืม
คนเรียบเรียงคอนเทนต์อะไรพวกนี้ครับ คือคือถึงตอนแรกผมจะบอกว่าคอนเทนต์ไม่ได้สำคัญที่สุด แต่มันก็สำคัญอยู่ดี เพราะมันคือหนังสือพิมพ์ถูกไหม
มีส่วนสำคัญ อา ครับ
เออถึงคุณจะแบบ direct response เก่งแต่ว่าคอนเทนต์ห่วยอ่าเขาก็ไม่จ่ายตังค์เขาไม่อ่านต่อดี
อาๆ ๆ
เพราะฉะนั้น editor นี่ก็คือต้องเก่ง แล้วเขาก็คัดเลือก editor ที่แบบ direct response เก่งด้วยนะ อันนี้คือส่วนประกอบที่ สาม ส่วนประกอบที่ สี่ ครับ copywriter นอกจากคนเขียนคอนเทนต์แล้ว คนที่เขียนพวกโฆษณาอะไรพวกเนี้ย เออเขาก็มีแยกต่างหาก แต่ก็เหมือนเดิมครับ direct response นำเขียน ad เขียนอะไร เขียนคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยก็คือ copywriter เนี่ยจัดการหมด
อืม
เขียนโคตรเก่ง อันดับสุดท้ายครับ สิ่งที่เขาเก่งมากนะ อันดับที่ ห้า นี้ AGORA เนี่ยมี
ครับ
Media Buyer หรือว่าคนที่วางแผนเรื่องการซื้อโฆษณาเนี่ยไอ้ที่เราเห็นบนเว็บต่างๆครับที่แบบมันชอบตามมาหลอกหลอนน่ะไอ้พวกแบนเนอร์โฆษณาเนี่ยโอ้โหของ
อื ม อา Banner อา
AGORA นี่แบบยิงแบบเยอะมากเขาเน้นมาก
อืม
AGORA เนี่ยยอดขายที่เขาทำได้เนี่ยจริงๆหลักๆเลยคือ skill ในเรื่องของ direct response ครับเป็นส่วนสำคัญมากในความสำเร็จของเขา
อืม เกียที่ฟังมาเนี่ย มีคำว่า direct response เนี่ย ประมาณ สิบ รอบได้ครับ อยาก เริ่มอยากรู้แล้วว่ามันคืออะไรครับ ไอ้ direct response เนี่ย
Direct response ใช่ไหมครับ คือจริงๆ direct response เนี่ยความหมายมันคือมันคือการขายการทำการตลาดอย่างหนึ่ง อย่างปกติเนี่ยเราจะคุ้นเคยคำว่าการตลาดอะไรเงี้ยเราจะเห็นพวกที่แบบส่วนใหญ่จะเป็นการสร้างแบรนด์
อา Branding
เออเป็นการแบบ branding เวลาอยากขายอะไรคุณก็แบบบิวยิงโฆษณาบิวให้คนเห็นชื่อเห็นอะไร
Build Build มาก่อน อา
แต่ว่า direct response เนี่ยจะค่อนข้างแบบตรงข้ามไอ้แบบแบบสมัยก่อนก็คือโยนโฆษณาไปให้คนเห็นคร่าวๆแล้ววันหนึ่งเราคาดหวังว่าเขาจะคิดถึงชื่อเราแล้วก็มาซื้อของของเรา
อา
แต่ direct response เนี่ยอารมณ์ว่าโยน ad ไปปุ๊บ เราจะ convince เขาทุกอย่าง พยายามโน้มน้าวเขาทุกอย่างเพื่อให้ซื้อเลย
อา
ตัวอย่างที่คนจะคุ้นเคยนะ direct response คือที
ครับ
วี direct
อา อา ขายตรงครับปอารมณ์ประมาณนั้นอาๆ
อารมณ์นั้นอารมณ์ขายตรง อารมณ์แบบโอ้โหทีวีเราดูทีวีใช่ไหมเรายังงงเลยแม่เราอยู่บ้านล้างจานอยู่โทรมาบอกให้เราสั่งซื้อทีวี
ปึ๊บ ทำอะไรวะ
direct อย่างนั้นนะครับคือคือเป็นตัวอย่างให้ดีมากในการทำ direct response
โอ้โฮแต่ว่าสมัยนี้มันก็ไม่มีไทยทีวี Direct แล้วนะครับ
มีอยู่ครับ
ผมขอเสริมตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้พวกช่อง ที่เป็นช่องดิจิตอลช่องข่าวอะเดี๋ยวนี้จะชอบแบบว่าขายอะไรบางอย่างก่อนเข้ารายการนะครับ โดยที่เราไม่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์นั้นก่อนอะอย่างเช่นแบบนมโอเมก้าสามที่ยี่ห้อที่ไม่รู้จักอ่ะสามแถมสาม
อืม ใช่
อ่า อารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อันเนี้ยใช่เลยคือลองสังเกตง่ายเวลาเขาขายถ้าเป็นอารมณ์
อ่า
direct response นะ
อ่า
มันจะเหมือนกับว่าคุ้มค่ามาก
อ่า
สามแถมสาม
อ่าสามแถมสาม
หรือลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเขาจะไม่รอคนมาซื้อวันข้างหน้า
โอเค
ต้องตัดสินใจตอนนี้เลยนั่นคือ direct response ทีนี้ครับ
อ่าโอเค
direct response เนี่ยเราเห็นแล้วว่า AGORA ไปทางนี้แหละ เราเห็นว่าจริงๆแล้วหลายๆคนก็ก็ขายแบบนี้แหละ แต่มันไม่ effective เท่า AGORA ถึงแม้ก็จะทำ direct response เหมือนกัน มันมีอีก key นึงครับที่ AGORA เนี่ยเก่งกว่าคนอื่น นั่นคือเรื่องการคิดของ Big Idea Big Idea จริงๆ มันเหมือนเป็นไอเดียในการใช้ขายครับ ที่มันต้องที่มันต้องแข็งแรงพอที่จะทำให้คนตัดสินใจซื้อเลย คือผมจะบอกว่าโลกของ direct response เนี่ยครับ Mark Ford เนี่ยเป็นคนที่เก่งในด้านการคิด Big Idea มาก คนนี้คือ top หนึ่งเลยครับ แล้วก็ในหนังสือตะกี้ที่ผมบอกไว้ว่าผมเคยอ่านนะ Great Lead เป็นหนังสือที่อธิบาย details ของ Big Idea ไว้ดีมาก
ทีนี้เนี่ยพอได้ฟังมาแล้วเนี่ยก็เลยอยากรู้เลยว่าไอ้ Big Idea เนี่ยมันคืออะไรครับ
คืออย่างนี้ครับ เวลาเราจะขายอะไรใช่ไหมเวลาจะขายอะไรเอ่อ
เวลาเราจะขายอะไรก็อย่าลืมกดปุ่มอะไรนะครับ
อย่าลืม Super Thanks
อ่า จะขายอะไรต้องกดปุ่ม Super Thanks ก่อน
อยู่ข้างล่าง
ครับ
เออยังไงฝากกด Super Thanks ด้วยนะครับ
ครับ
Big Idea มันเป็นอย่างนี้ครับอ่าคือทางทาง Mark Ford เอง
อืม
เขาเคยสอนมาในหนังสือ Great Lead เลยว่าเวลาจะขายอะไรต้องการขายปังๆแล้วกันคุณต้องขายไอเดียที่มันใหญ่มากพอ
อืม
ทีนี้ไอ้คำว่าใหญ่มากพอเนี่ยมันนามธรรมมากเขาก็เลยตั้งโครงสร้างมาครับว่าไอ้คำว่าใหญ่มากพอเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ
ครับ อ่ะ
Mark Ford สรุปไว้อย่างนี้ครับ Big Idea เนี่ยถ้ามันจะมีประสิทธิภาพนะครับต้องประกอบไปด้วย สี่ อย่าง อย่างแรกเลยคือต้องสำคัญสำคัญสำหรับกลุ่มเป้าหมาย อย่างที่สองคือต้องน่าตื่นเต้น คือกลุ่มเป้าหมายฟังแล้วโอเครู้สึกว่าสำคัญ แล้วต้องรู้สึกตื่นเต้นกับมันด้วย อย่างที่สามคือต้องรู้สึกว่ามีประโยชน์ อย่างที่สี่สุดท้ายเลย เราต้องตบด้วยข้อเสนอที่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างที่หนึ่ง headline ด้านบนสุดเลยนะครับมันเขียนว่า how the French live longer than everyone else
อ่า ทำไมคนฝรั่งเศสถึงมีชีวิตยืนยาวมากกว่าคนอื่น
ถูกต้อง
อ่า
น่าสนใจไหมครับ คิดว่าสำคัญไหม headline ตรงเนี้ย
สำคัญครับ
เออ คืออย่างนี้มันสำคัญหรือไม่สำคัญอ่ะ มันขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายที่เห็น ลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าเราแบบแก่แล้ว หรือเราอยากเป็นคนที่มีชีวิตยืนยาว
อ่า อ่า
อยากอยู่กับลูกกับหลาน ถามว่า
อืม
keyword นี้หรือว่า headline นี้สำคัญไหม
ก็ ก็คงสำคัญครับ
อ่าต่อไป เล่นแปลไปเลยแล้วกันนะเนี่ยถึงแม้ว่าเขากินอย่างกับพระราชาเนี่ยสูบบุหรี่เหมือนกับ
อ่า
chimney คืออะไรวะ ลิงเหรอ
ชิมนี่น่าจะแปลว่าขี้ยา
ขี้ยา
อ่า เดาเอานะครับ แต่ว่าผมว่าความหมายก็ประมาณนั้นแหละคือ
ครับประมาณนี้
กินเยอะกินเยอะจะบุมมาเหมือนพระราชา
กินเยอะ
แต่ว่าก็สูบยาเหมือนเป็นขี้ยาอีก
อ่า สูบ
แต่ยังมีชีวิต
เออมีชีวิตยืนยาวกว่าคนอื่น
ยาวมากกว่าคนอื่น
เออจริงๆ
อืม
เอาเอาแค่เนี้ยผมว่ามันก็ประกอบไปด้วยอ่าส่วนประกอบของ Big Idea เกือบครบละ
อา
สำคัญไหมขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายถ้ากลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มคนที่อยากมีชีวิตยืนยาวเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
กลุ่มเป้าหมายอา อืม
น่าตื่นเต้นไหมสำหรับผมผมว่าน่าตื่นเต้น คือจริงๆ เราก็อยากรู้ไหมถ้าเราอยากมีชีวิตยืนยาวแล้ว headline มันบอกอย่างเงี้ย
อืม แถมยังได้ใช้ชีวิตปกติอีก
เออเราแบบดูดยาก็ได้กินเหล้าก็ได้เอ้ยเหล้ามันไม่เขียนแต่ผมคิดว่าแม่งก็
อา อา ก็อารมณ์ประมาณนั้นถ้าฟีลลิงฟีลลิงของประโยคมันพาไปประมาณนั้น
เอออารมณ์เดียวกันอะ เออแม่งยังไงวะ ยังไงวะทำยังไงถึงจะเป็นแบบนี้ได้
อา
มีชีวิตยืนยาวได้
อา อา
อ่ะถ้าเราอ่านต่อไปเรื่อยนะครับ จนไปประโยคสุดท้ายกัน you can eat like the French eat and lose weight and live longer
อา อืม
อันนี้มันเหมือนเป็นคำที่บอกคุณว่าเนี่ยคุณก็สามารถทำอย่างนั้นได้ อันนี้คือส่วนประกอบสุดท้ายของ Big Idea
อา ที่ปฏิเสธไม่ได้
ปฏิเสธไม่ได้คือถ้าเราสนใจตื่นเต้น
อืม
แล้วเขาบอกอีกว่าเราก็ทำได้
อืม
ก็คือเราก็คงไม่ปฏิเสธถูกไหม
อา ผมไม่
ถ้าเราอยากเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
ตัวอย่างที่สองครับ อันนี้เกี่ยวกับนักกีฬา อันนี้เป็นนักกีฬากอล์ฟ
อา
อันนี้เป็น
อืม
อันนี้เป็น ad ที่คลาสสิก อยู่กันมาหลายสิบปี
อืม
แล้วก็ยังเป็นตัวอย่างที่ดีอยู่เสมอ
ครับ
เอ่อเขาบอกว่าเนี่ยคุณต้องการ เออ ภาษาไทยจะเรียกว่าอะไรวะ
จำนวนครั้งที่ตีกอล์ฟก่อนลงหลุมอะ
แต่ว่าไอ้กอล์ฟเวลามันนับคะแนนมันนับจาก
จำนวนการ
จำนวนครั้งที่เราตีลงหลุมใช่ไหม
ใช่ยิ่ง ยิ่งน้อยยิ่งได้คะแนนเยอะอา
อ่า เนี่ย headline มันก็บอกว่าเนี่ยครับ คุณต้องการแบบ
ลดจำนวนการตีของคุณ
คืนเดียวอะลดได้เลยอะ
อ
เอาไหืม
ม เป็นนักกีฬาก็ต้องเอาสิครับ
เออถ้าเป็นนักกีฬาก็สนใจ
อา
แล้วมันก็เขียนต่อแล้ว Amazing Secret
อา
ที่ถูกค้นพบครับ ความลับที่ถูกค้นพบโดยนักกอล์ฟที่เอ่อเรียกว่ามีขาเดียว
อืม อืม
แค่นี้ก็เพิ่มความตื่นเต้นไปแล้ว
อืม ๆ
เออแล้วถ้าเราแบบเลื่อนไปดูเรื่อยๆ plus the promise that this secret could add ห้าสิบหลานะครับ
อื
เออคืออารมณ์ประมาณว่าเนี่ยเอ่อคุณจะสามารถเนี่ยข้ามคืนนะ
ม
คุณจะสามารถเพิ่มระยะในการตีไปอีกห้าสิบหลาได้
อืม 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 ๆ
ก็ถ้าคุณเป็นนักกอล์ฟ
ก็เอาสิครับ ตีได้ไกลขึ้น
ปฏิเสธไม่ได้
เออ
ปฏิเสธไม่ได้ถูกไหมครับ
อาๆ
เออตีได้ไกลขึ้นห้าสิบหลา
ๆ ๆ
ข้ามคืน
คืนเดียวตีได้ไกลขึ้น ห้าสิบ หลาเลย
อ่า
อืม
น่ะนี่นี่คือ ad ที่แบบ generate เงินให้ให้เอ่อบริษัทที่ทำอีกเยอะมาก
อืม
นะครับ นี่คือ Big Idea กันแบบคร่าวๆ
อืม
คือต้องประกอบด้วย
อา
สี่ อย่างนี้
อืม ๆ ๆ
นะครับ เวลาเราจะขายอะไรก็ตาม ถ้ามีครบ สี่ อย่างนี้ครับ ขายง่ายขึ้น
อืม
และถ้าเราไปแกะ AGORA ดูนะครับ เขามีตอนนี้เขามีมากกว่า สี่สิบ Newsletter ละ
อืม
มันจะประกอบไปด้วยพวกนี้หมดเลย
อืม
เต็มไปหมด
ครับ
นะ ตอนนี้พอเห็นภาพของ direct response กับ big idea มากขึ้นไหมครับ
พอจะเข้าใจครับ
พอจะเข้าใจมากขึ้นอ่ะ
อา เมื่อกี้เนี่ยได้ฟังตัวอย่าง Big Idea ไปแล้วเนี่ย แล้ว AGORA เองเขาก็ใช้ Big Idea เนี่ยในการหาเงิน แต่ว่าสมมุติผมมีองค์ประกอบทุกอย่างครบแล้วเนี่ย เหมือน AGORA เลย แล้วผมจะไปหา traffic หรือไปหาคนเข้ามาที่ อ่า sales page ผมยังไงครับ
อ่าคุณมัสโซน่าน่าจะถามถึงเอ่อเหมือนกับตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมว่าแบบเขามี
อ่า
Newsletter แล้วเขาหาคนเข้ามายังไงขายยังไงทำเงิน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ยังไงออกมาเนาะ
ใช่ใช่เขาหาคนเข้ามายังไง
เอาหลักๆเลยนะครับที่เขาจ่ายเงินไปสูงสุดจะเป็นเอ่อการซื้อพวกแบนเนอร์
แบนเนอร์
ถ้าสมมติแบบเทคนิคหน่อยก็คือไอ้ Google Display Network อย่างเงี้ย
อ่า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 
อืมแต่เขาไม่ได้ซื้อแค่ตรงนั้น
อ่า
เขาซื้อแบบเต็มสูบนะ Outbrain Taboola
อ่า
อะไรพวกนี้ทำหมดแล้วก็ Facebook Ad ก็ยิง
อืม อืม
อืมคือพูดง่ายๆใช้
ครับ
paid traffic
อ๋อจ่ายตังค์
ซื้อนี่แหละ
อืมจ่ายตังค์เลยครับ
จ่าย ใช่พอจ่ายแล้วได้ traffic มาเนี่ยเขาจะส่งไปขาย
อ่า
Newsletter ที่แบบราคาถูกๆก่อน
อืมอืม
หรือบางกลุ่มครับบางกลุ่มบางแคมเปญเนี่ยเขาเอา traffic เข้ามาเนี่ยให้เขา join Newsletter ที่เป็นตัวฟรีสร้างความสัมพันธ์
อืม
ให้คอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์เพื่อไปขาย
อืม
Newsletter ตัวอื่น
อ๋อขายเรื่อยๆขายซ้ำ
ขายขายซ้ำเรื่อยๆเลยครับ
อ่า
จินตนาการดูครับก็มีสี่สิบกว่า Newsletter อะ
อืมอืม
ปัจจุบันไม่รู้แบบเพิ่มไปเท่าไหร่แล้วอะ
เท่าไหร่แล้วเออ
โมเดลเขาคือง่ายๆอย่างนี้เลยหนึ่ง billion ทีนี้นอกจากซื้อ media แล้วครับจริงๆเขายังมีการ acquire หรือว่าซื้อกิจการ Newsletter ของคนอื่นด้วยนะครับที่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายเดียวกันกับที่เขาเล็งไว้
อ่าที่ตรงกัน อ๋อก็คือซื้อมาเลย
ซื้อมาแล้วก็ขาย Newsletter ตัวเองเข้าไปในกลุ่มนั้นเลย
อ่า อ่าซื้อมาปุ๊บได้ถอนทุนทันที
จบจบ ถอนทุนทันทีครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับสำหรับไอ้โมเดล Newsletter ของ AGORA เนี่ยผมว่าคนฟังอาจจะแบบเพราะว่ามันมีศัพท์เทคนิคค่อนข้างเยอะเนาะคนฟังก็อาจจะงงๆอยากให้พี่ก๊วงเนี่ยสรุปอีกรอบได้ไหมครับเอาแบบสั้น
คืออย่างที่บอกอันเนี้ยเป็นการเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆสำหรับ Newsletter ที่มันเป็นโมเดลที่แบบทำเงินสูงสุด
ๆอ่า
เรียกว่าเป็น big player ของของธุรกิจนี้
ครับ
แต่ถามว่าทุกคนทำตามได้ไหมผมสรุปสั้นๆเลยทุกคนทำตามไม่ได้ไม่ต้องไปทำตามเขาครับครับ
<laughs> แล้วเอามาเล่าทำไมครับเนี่ย
อ้าวก็บอกแล้วว่าเล่าเฉยๆ
อ๋อโอเคอ่าแล้ว
ไม่ได้บอกให้ทำตาม
แล้วพอเราฟังเนี่ยสิ่งที่เราพอจะทำได้แล้วครับ
ก็ก็ทำสิ่งที่พอทำได้ก็พอครับไม่ต้องทำตามเขาขนาดนี้ก็ได้
ครับ
นะมีคอนเทนต์ดีๆเอ่ออะไรก็ทำไป
ครับ
นะไอ้ Big Idea นะหรือว่าแบบ Funnel โหดๆเหมือนเขา Email Marketing อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้องทำก็ได้
อืม
คือเริ่มจากทำ Newsletter ฟรี
อ่า
หากลุ่มเป้าหมายเอ่อเข้ามาก่อนแล้วค่อยๆทำไปทีละ step เพิ่มเติมก็ได้
อืม
นะเดี๋ยวจริงๆอ่ะมีอยู่ใน plan แล้วว่าเดี๋ยวจะมาเล่าเคสที่มันเล็กกว่านี้
อ่า
แต่เราก็อยากเริ่มจากตัวที่ใหญ่ที่สุดก่อน
ที่มันดูยิ่งใหญ่ก่อนอ่าให้มันน่าสนใจ
ใช่เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยว
อืม
อี พี ต่อไปอะครับถ้าสนใจกันเนาะเดี๋ยวจะเอาโมเดลของ Newsletter อะที่แบบเล่นเกมเล็ก
อ่า
เออเอามาเล่าให้ฟังที่ทุกคนแบบทำตามได้ง่ายกว่านี้
อืมก๊อปวางได้เลยไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้นะโอเคต้องเอาไปทำนะครับ
ครับ ต้องเอาไปทำครับ
อ่า
ถ้าอยากฟังแล้วกันนะ เม้นไว้
ถ้าอยากฟังก็กด
ซีรีส์นี้
Super Thanks เยอะๆครับ แล้วก็คอมเมนต์บอก
ครับ
แล้วก็ระบุไปเลยครับว่าจะให้คุณคอนเซลิเย่สอนต่อครับ
ครับ
จะได้ต่อเนื่องไงครับ ในเรื่อง Newsletter
ครับเอาเป็นว่าก็ตามนั้นครับตามที่ท่านมัตสึโอะว่าเลยครับ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ